สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวนารีตันทเสถียรอัยการสูงสุดนำรองอัยการสูงสุดเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดนายกสมาคมภริยาอัยการอุปนายกสมาคมภริยาอัยการและสมาชิกสมาคมอัยการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกสลากบำรุงสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำคณะผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุทธิศักดิ์ตันตะโยธินรองเลขาธิการกสทช.สายงานกิจการโทรคมนาคมสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายคูปองเล่นเกมและออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางพนิดาชอบวณิชาประธานคณะกรรมการแผนกจัดพิมพ์สูจิบัตรงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดพิมพ์สูจิบัตรงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายทิติพัฒน์สุจิตวณิชนายกสโมสรโรตารีกรุงเทพรัชดาภิเษกและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายการุณจันทรางสุนายกสมาคมราชกรีฑาสโมสรนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางบานเย็นภูเงินและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ สามสามหนึ่งสามเจ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลกุดดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจการของมูลนิธิชัยพัฒนาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมและภาพวาดจากนิทรรศการฉันคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย พลเรือเอกสุพัฒน์ยุทธวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือนำผู้แทนกองทัพเรือผู้แทนศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลสมาคมประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาหารแห้งดังนี้ปลากระตักแห้งปลาทูเค็มปลากระป๋องน้ำปลากะปิและเกลือไอโอดีนเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน นายอัมพรพิณสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และในโอกาสนี้คณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะเกษียณอายุราชการวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาพร้อมทั้งรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ นายอัมพรพิณสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารคณะครูและผู้เกี่ยวข้องกับกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานของโรงเรียนและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และในโอกาสนี้คณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษากลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยที่จะเกษียณอายุราชการวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาพร้อมทั้งรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเจิมฉัตรและปรียอดเจดีย์พระธาตุป่าพจนุตตมมงคลวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์จังหวัดลำปาง เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารคตวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประธานพระวโรกาสให้พระเทพวชระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์อำเภอเถินจังหวัดลำปางเฝ้าถวายฉัตรและปรียอดเจดีย์เพื่อทรงเจิมและทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วโปรดให้อัญเชิญไปประดิษฐานณเจดีย์ทรงล้านนาประยุกต์วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์เจดีย์ทรงล้านนาประยุกต์มีความสูง สิบแปดจุดห้า เมตรได้รับประทานนามว่าพระธาตุป่าพจนุตตมมงคลมีความหมายว่า เจดียสถานที่สถาปนาขึ้นเพื่อบูชาพระอุดมปาพจน์อันนำอันนำมาซึ่งความเจริญที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว นามนี้ปรากฏคำว่าปาพจน์ที่เป็นส่วนแห่งราชทินานามของสมเด็จพระพุทธปาพจนบดีจินตาการะเถระอุทิศเป็นอนุสรณียะแห่งพระอาจารย์ของสมเด็จพระสังฆราช การสร้างพระธาตุป่าพจนุตตมมงคลเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการคืนธรรมชาติสู่ธรรมในพระสังฆราชูปถัมภ์ปีที่หกณวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์จังหวัดลำปางเป็นโครงการต่อเนื่องที่น้อมนำหลักพระพุทธธรรมและพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติแหล่งน้ำป่าไม้การพัฒนาพื้นที่สีเขียวเพื่อความยั่งยืน ให้วัดอยู่คู่กับธรรมชาติมาดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมด้วยกระบวนการตามแนวทางที่ปรากฏในหนังสือคืนธรรมชาติสู่ธรรม Green Buddhism for Sustainable Development ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ทั้งนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประดิษฐานไว้ที่พระธาตุป่าพจนุตตมมงคลด้วย โดยโครงการเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในคณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุแปดรอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ เมื่อในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในวันที่สิบแปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลง ร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบรรวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ